ตำนานญี่ปุ่น ร่างที่ถูกฝังไว้ในชื่อผู้อื่น แม้ร่างจะไร้ลมหายใจแล้ว แต่ชื่อของผู้ตายยังคงเป็นประตูหากชื่อผิดร่างก็ไม่ยอมไปไหนต้นกำเนิดของตำนานในยุคเอโดะตอนปลายมีหมู่บ้านหนึ่งที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในหุบเขาจังหวัดอาคิตะหมู่บ้านนี้ชื่อว่าอุรากามิเชื่อกันว่ามีสุสานที่ไม่ยอมปล่อยวิญญาณ หากมีผู้ใดถูกฝัง โดยใช้ชื่อผิดหรือไม่ใช่ชื่อที่แท้จริงวิญญาณนั้น จะไม่สามารถข้ามไปโลกหน้าได้ และจะกลายเป็นโยมิโนเคเงาแห่งยมโลก เรื่องเล่า คนตายที่ไม่ได้ชื่อปีนั้นมีหญิงสาวชื่อว่าทาเอะลูกสาวของผู้ใหญ่บ้านล้มป่วย และตายในวัย 18 ปีการจัดพิธีศพเป็นไปอย่างเร่งรีบ เพราะเป็นช่วงกลางฤดูหนาวถนนลื่นมาหนัก และไม่สามารถรอให้พระจากเมืองมาทำพิธีได้ จึงให้พระในหมู่บ้านเล็กๆ ช่วยสวด และจัดการพิธีระหว่างเขียนชื่อไว้บนแผ่นไม้เซนคตสึเสาไม้ป้ายวิญญาณ พระเฒ่ามุสันเขียนผิดจากทาเอะกลายเป็นทาเอะเช่นกันแต่คนและตัวอักษร อาจดูเหมือนไม่ต่างกันนักสำหรับคนทั่วไป แต่สำหรับโลก หลังความตายชื่อคือรหัสผ่านของวิญญาณเธอถูกฝังภายใต้ชัก อือของผู้อื่น เหตุประหลาดหลังการฝังคืนแรก หลังงานศพชาวบ้านได้ยินเสียงคนเดินลากเท้าอยู่รอบสุสานเสียงเหมือนคนเดินหาทางเสียงทุบไม้เบาเหมือนทาเอกกำลังพยายามเคาะจากใต้พื้นดินบางคืนมีคนเห็นหญิงสาวสวมชุดขาวยืนอยู่หน้าประตูบ้านของผู้ใหญ่บ้านแต่เมื่อเปิดประตูกลับไม่มีใครคืนหนึ่ง พระเฒ่าผู้ทำพิธีโดนพบเสียชีวิต ในกุฏิใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวเหมือนตกใจสุดขีดผนังไม้มีตัวอักษรเลือดเขียนว่า นี่ไม่ใช่ชื่อของข้าการแก้คำสาปเพื่อหยุดเงาวิญญาณนั้นไว้ครอบครัวต้องขุดร่างของทาเอกขึ้นมาเปลี่ยนป้ายชื่อให้ถูกต้อง และจัดพิธีใหม่ ตามขั้นตอนโบราณ โดยมีมิโกะหรือหญิงทรงจากภูเขามาทำพิธีเรียกวิญญาณกลับเข้าร่างชั่วคราว เพื่อให้เธอตอบรับ ชื่อใหม่อย่างสมัครใจตอนพิธีจบลงกลิ่นเน่าจากร่างที่ฝังมาแล้ว7 วันก็จางหาย ไปทันทีฟ้าก็แจ่มขึ้นราวกับฤดูหนาวยอมถอยคำเตือนจากตำนานหากคุณเดินผ่านสุสานญี่ปุ่น และเห็นแผ่นป้ายไม้เก่าที่ตัวอักษรดูเหมือนถูกขูดออกหรือเขียนทับจงอย่าหยุดยืนดูนานเพราะหาก่อน ห้างนั้นยังไม่ยอมรับชื่อของมันเอง มันอาจกำลังหาคนใหม่ มาแทนกดไลค์ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่า ต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่น แท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น